สวัสดีครับผมพี่น้อง เพิ่งน้อยครับห้างนี่น้อยหนึ่ง พอดีเจ้าของบ้านเพิ่นบอกให้มาออกให้ครับ เจ๊ก็จานนิดนึงเพิ่งหลวงเลยครับไม่อยู่โดดหรอ ว่าสิว่าเอา วันนี้เจ้าของบ้านเพิ่นสิตัดต้นนี้ครับตัดต้นไม้ ออกก็เลยจำเป็นต้องเอาออกครับผม ลุยเดียวเลย สวัสดีครับผม บ่สูงต่ำๆ พอดีมีบันไดให้พร้อมนิดนึง ขึ้นไปหัน บนครบก็เฮ็ดไว้แล้ว เพิ่งอาทิห้างหน่อยถ้าก็หายให้เก่าได้ครับผม เดี๋ยวที่จุดควันขึ้นไป ถึงบันไดเนี่ย โอ้บันไดไหม ขึ้นได้บ่นี่ ขึ้นง่ายอยู่ดอก งาเบิด ไปเดี๋ยวไปเมืองทั้งๆกับ ห้างนี่ห้างนี่หน่อย ว่าค่อยมีน้ำดอกงามนี่มีกับมีน้อยๆน้ำบ่หลาย ถือว่าเอาออกให้เพิ่น เอาเพิ่งออกให้เพิ่นซื้อครับ เดี๋ยวขึ้นไปท่าทั้งพุ่นละ บ่มีหมองเข้าไป ตัดจังไดเนาะนี่เบิ่ง ขางามอยู่นี่ เพิ่งงาม อ๋อ มีหมอง หนีบครับผม เดี๋ยวหาหมองหนีบกัน กล่องว่าชัด เมื่อยพี่น้อง หมูนี้หมองตั้งไทย นี่ครับผม หัง ว่าใหญ่ แค่นี้แหละเพิ่งน้อย หวานได้อยู่ แบนหนึ่งได้อยู่นี่ บ่ได้หลาย แต่ก็ถือว่ามีครับ แจ๋วอยู่ ไป ก็เอาไปให้เจ้าของเพิ่น คุณ พอดีท้ายอันตอนปาด บ่มีเหลี่ยม มันบังงาใหม่ตัวผมกับบังอยู่ฝั่งนี้พอดี ไอ้ท้ายพี่ก็ไกลโพด นี่ครับผมน้ำหวาน ผึ้งมันห้างบ่ใหญ่เลยบ่เอิ้นเดือแหลม ขึ้นเอาเองครับ ห้างหน่อยๆแต่ว่าน้ำหวานก็ดีเลยมึง เต็มเปียเลยน่าจะเป็นดอกทองอุไรครับ ปันครับเจ้าของเพิ่นละ ไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม ผึ้งอยู่ในบ้านห้างนี้ เจ้าของบ้านเพิ่น ย่านมาตอดเลยบอกให้เอาออกให้ครับ สวยอยู่ พอได้กินอยู่ สวย